สวัสดีครับนักเรียนทุกคน
สวัสดีครับ
วันนี้เราก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะเรียนวันนี้ครูมีอะไรมาให้นักเรียนดูนี่ครับเคยเห็นนี่ไหมครับ เคยเห็นไหมครับ
เคยครับ
กล่องโทรศัพท์ใช่ไหม
ถูกต้องครับ
แต่มันมีดีกว่านั้นในข้างในนี้นี่ครับ เป็นอักษรกระพริบกระพริบเห็นไหมครับเดี๋ยวสักพักมันจะวิ่งได้นี่ครับ นักเรียนเคยเห็นสิ่งนี้ที่ไหนบ้างครับ
ร้านคาราโอเกะครับ
เด็กชายใหม่ครับเคยที่ไหนครับ
เห็นตามโรงหนังฮะ
อ่าถูกต้อง
แล้ว อยากรู้ไหมครับว่าการที่เราจะทำให้ไฟมันวิ่งไปวิ่งมากระพริบไปกระพริบมาอย่างนี้ได้เราควรที่จะทำยังไงกับมัน
เขียนโปรแกรม
ไม่ทราบ
เขียนโปรแกรม
ต้อง เขียนโปรแกรม
ใช่เขียนโปรแกรมนะครับไปดูก่อนก็ได้ครับเผื่ออยากเห็น ใช่ครับเราต้องเขียนโปรแกรมกันนะครับเพราะว่าการที่จะทำให้ไฟมันวิ่งอย่างนี้ได้ก็ต้องเขียนโปรแกรมเข้าไปข้างในวางไว้ก่อนก็ได้ครับแต่การที่เราจะเขียนโปรแกรมเป็นเราก็ควรที่จะมีพื้นฐานการเขียนโปรแกรมกันก่อนนะครับ
ครับผม
ซึ่งพื้นฐานการเขียนโปรแกรมที่ครูจะมาสอนวันนี้ก็คือ flowchart เพราะว่า flowchart เนี่ยถ้าเราเขียน flowchart ที่ดีได้อะเราก็จะสามารถเป็นพื้นฐานของการเขียนโปรแกรมของทุกภาษาได้ ดูยิ่งใหญ่ไหมครับทุกภาษาในโลกนี้ถ้าเราเขียน flowchart เป็นเราก็จะสามารถเขียนโปรแกรมได้หลายๆภาษา
ครับผม
แล้วอยากเขียนโปรแกรมกันเป็นไหมครับ
อยากเขียนเป็นครับ
ถ้าอยากเขียนเป็นเราก็ต้องมาเรียนเขียน flowchart ก่อนนะครับ
ครับผม
ซึ่งการเขียน flowchart เนี่ยในภาษาไทยจะเรียกว่าการเขียนผังงานระบบนะครับ และชื่อภาษาอังกฤษก็คือ System Flowchart นะครับ แล้วก่อนเรียนเอกสารที่ครูปริ้นมาให้ก็อยู่ตรงนี้เอาไปแจกเพื่อนกันนะครับ
ครับผม
แจกให้พวกคุณทุกคน นะครับครบยังครับ
ครบแล้วครับ
เด็กชายเอ็มครับลองอ่านความหมายของ flowchart ให้ครูฟังหน่อยครับว่ามันคืออะไรบ้าง
Flowchart หรือเรียกว่าผังลำดับงาน การใช้รูปภาพหรือสัญลักษณ์ที่เป็นสากลเขียนเพื่อให้ ใช้ในการวางแผนการทำงานเพื่อให้เห็นขั้นตอนการทำงานอย่างชัดเจน เป็นลำดับว่าทำอะไรก่อนหลังเริ่มอย่างไรจบอย่างไรขั้นตอนใดเป็นกิจกรรมขั้นตอนใดเป็นการตรวจสอบขั้นตอนใดเป็นการสรุปผลรายงานผล แสดงขั้นตอนการปฏิบัติงานเพื่อให้ผู้ปฏิบัติเห็นทิศทางในการดำเนินงานที่ชัดเจนมีความเข้าใจตรงกันมากกว่าการเขียนเป็นขั้นตอนเป็นลายลักษณ์อักษรอย่างเดียวเพราะอาจจะตีความ เป็นหลายแนวทางได้ครับ
มายืดยาวอาจจะสรุปยากหน่อยนะครับเดี๋ยวครูจะสรุปให้ฟังก็คือการเขียน flowchart ก็คือการใช้รูปแบบของสัญลักษณ์ที่เป็นสากลใช้แทนคำพูดในการใช้รูปภาพเพื่อจะให้มองเห็นการทำงานของการเขียนโปรแกรมอย่างเป็นระบบนะครับ
ครับผม
แล้วต่อไปพอเรารู้ความหมายแล้วในความหมายเขากล่าวถึงสัญลักษณ์ไปใช่ไหมครับ
ครับผม
ต่อไปเปิดเอกสารหน้าต่อไปครับ เอกสารของ flowchart ที่เราใช้กันอยู่ประจำก็จะมีอยู่ประมาณ15สัญลักษณ์นะครับ เดี๋ยวครูจะลอง วาดสัญลักษณ์ให้ดูแล้วกันนะครับ รู้ไหมครับว่าสัญลักษณ์นี้คือสัญลักษณ์อะไร ในเนื้อหามีอยู่
แสดงสัญลักษณ์เริ่มต้น
ใช่ครับในการเขียน flowchart นะครับเราจะใช้รูปนี้นะครับในการแสดงเขียน การเริ่มต้นของโปรแกรมแล้วก็การสิ้นสุดของโปรแกรมจะใช้รูปนี้นะครับโดยการที่พอเวลาจะเขียน เข้าไปเราจะเขียนว่า start
อืม
ถ้าเป็นจุดสิ้นสุดเราก็จะเขียนว่า
Stop.
stop ก็ได้นะครับ แล้วก็รูปต่อไปก็คือรูปนี้นะครับ รูปนี้ก็คือการ รับข้อมูลเข้าทางคีย์บอร์ดนะครับเพราะว่าการที่เราอยากจะให้ต้องการพิมพ์ข้อมูลอะไรเข้าไปนี้เราก็จะใช้สัญลักษณ์นี้นะครับเป็นการพิมพ์เข้าไป
อ๋อครับ
ครับแล้วรูปต่อไปก็คือรูป
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมนี่นะครับ รูปสี่เหลี่ยมนี้ก็คือแสดงการทำงานของ flowchart ว่าการทำงานของโปรแกรมว่าโปรแกรมนี้จะต้องการเอาอะไรไปทำงานบ้าง
อืม
คือการเราเขียนกระบวนการคำนวณหรือว่าอะไรไปเราจะใช้เครื่องนี้นะครับ
ครับผม
แล้วต่อไปก็คือ รูปนี้นะครับ รูปนี้คือรูปอะไรครับ
แสดงผลลัพธ์ออกทางจอภาพ
ใช่ครับการที่เราอยากจะให้เวลาเราพิมพ์ข้อมูลอะไรลงไปหรือว่าการทำอะไรลงไปแล้วอยากให้แสดงผลข้อมูลทางจอภาพเราก็ใช้เครื่องหมายนี้นะครับ
ครับผม
รูปนี้อาจจะวาดไม่ค่อยชัด ดูแล้วอาจจะงงจะเป็นรูปแบบนี้นะ
ครับผม
มันจะเยื้องขึ้นไปข้างบนหน่อย
ครับผม
แล้วรูปต่อไปก็คือ รูป ดูอะไรครับครู ใจเย็นๆ อ๋อ ดูไหมมันคล้ายๆเลย ในนี้อยู่ รูปนี้ก็คือ การแสดงสัญลักษณ์ออกทางแป้นพิมพ์ออกทางเครื่องพิมพ์นะครับ
อืมครับ
อย่างเช่นเราจะต้องการใช้คำสั่งพิมพ์อะไรเราก็จะใน flowchart เราก็จะเขียนเป็นรูปนี้
ครับผม
ครับผม รูปต่อไปก็คือ รูปนี้นะครับ รูปนี้คืออะไรครับลองอ่านในใบเนื้อหาเลยครับ
ตัดสินใจ
อ่า
ใช่ครับ การตัดสินใจครับอย่างเช่นเรา รับค่าจากทางแป้นพิมพ์มาตัดสินใจอะไรว่าจะเป็น จะไปทางซ้ายหรือไปทางขวาแล้วก็ใช้รูปนี้นะครับ
ครับผม
แล้วต่อไปเครื่องหมายต่อไปก็คือ ที่เราใช้กันบ่อยๆ ก็คือเครื่องหมายลูกศร มันจะมีทั้งลงมาแล้วก็ไปทาง ซ้ายหรือว่าทางขวานะ
ครับผม
การใช้ลูกศรนี่จะใช้ในการแสดงการไหลของข้อมูลหรือว่าขั้นตอนการลงมาอย่างเช่น รูปนี้เมื่อเราอันนี้เสร็จแล้วเราก็จะใช้เครื่องหมายลูกศรมานี้นะครับ
ครับ
และรูปต่อไปที่เราจะใช้กันบ่อยๆก็คือรูป วงกลมนี่ครับ เห็นไหมครับในใบเนื้อหาเห็นครับ วงกลมนี้จะใช้การ เพื่อใช้ที่จะรวมว่าเป็นจุดเชื่อมต่อในหน้าเดียวกันอย่างเช่นโปรแกรมเรามี
ครับ
flowchart หลายๆอัน วิ่งผ่านมาเราก็ใช้อันนี้ครับเป็นการใช้จุดเชื่อมต่อในหน้าเดียวกัน เพื่อที่จะรู้ว่าโปรแกรมทั้งหมดจะมาเชื่อมต่อกันที่จุดนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ ต่อไปก็เมื่อเรารู้สัญลักษณ์ของ flowchart ต่างๆแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ควรที่จะมารู้หลักการ เขียน flowchart แผนผังงานที่ดีนะครับ ว่าการเขียนผังชาร์ตที่ดีแผนผังที่ดีเนี่ยควรจะมีการทำงานยังไง ข้อแรกมี ทางเข้าจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดเพียงทางเดียวเท่านั้น ก็คือ นี่ครับเราจะต้องมีเครื่องหมาย start stop เนี่ยครับเพียงแค่จุดจุดเดียวเมื่อสตาร์ทแล้วจะต้องลงไปที่
ครับ
stop เพียงจุดจุดเดียวเท่านั้น
ครับ
ต่อไปแสดงลำดับการขั้นตอน จากบนลงล่างก็คือการเขียน flowchart เนี่ยจะมีการเขียนข้อมูลจาก บนลงล่างมาเรื่อยๆจากสตาร์ทมาครับ หรือว่าเป็นสี่เหลี่ยม ไปเรื่อยๆอย่างนี้ จะมีการเขียนข้อมูลจากบนลงล่าง แล้วก็ข้อที่ 4 เส้นทางการเดินต้องมีเป็นระเบียบชัดเจนคือเราจะไม่เอียงซ้ายหรือเอียงขวาขั้นตอนการทำงานจะต้องไล่ลงมาอย่างนี้เพื่อให้มีความชัดเจน ต่อไปขั้นตอนที่ 5 การใช้คำสั่งหรือว่า สัญลักษณ์ใดๆเราควรใช้คำสั่งที่ เกี่ยวข้องกับรูปภาพอย่างเช่น เครื่องหมายนะครับเป็นเครื่องหมายการแสดงผลทางหน้าจอใช่ไหมครับเราก็ไม่ควรที่จะเอาเครื่องหมายนี้มาแทนเครื่องหมายออกทางหน้าจอไม่ได้เพราะถ้าเราให้ใครดู คนนั้นเขาก็จะเข้าใจผิด ไปนะครับเราควรที่จะใช้เครื่องหมาย หรือสัญลักษณ์ให้ตรงกับความหมายของมัน
ครับ
ครับ
ต่อไป ขั้นตอนที่ต่อไปนะครับก็คือการกำหนดทิศทางการไหลของข้อมูลจากบนลงล่างหรือจากซ้ายไปขวาเท่านั้น ถ้าเป็นเครื่องหมายนี้อย่างนี้เราก็ใช้จากบนลงล่างมานะครับแต่ถ้าเป็นเครื่องหมายตัดสินใจมาอย่างนี้
ครับ
เราก็จะใช้จากซ้ายไปขวาอย่างนี้นะครับเพราะตัดสินใจจะมีอยู่2แบบ
อืม
ถ้าเกิดว่าใช่ ก็จะมาแบบนี้ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ก็จะมาอยู่แถบนี้นะครับ
ครับผม
แล้วมีใครสงสัยอะไรไหมครับตรงนี้
ไม่มีครับ
ต่อไปครูลบนะครับใครที่จด
ครับ
ต่อไปนี้นะครับการที่เรารู้ สัญลักษณ์ของ flowchart ไปแล้วแล้วก็หลักการเขียน flowchart ที่ดีไปแล้วนะครับวันนี้ครูก็มีโจทย์ การ เขียน flowchart มาให้นักเรียนลองทำสักหนึ่งข้อนะครับเพราะว่าในชีวิตประจำวันเนี่ยเรามีการใช้ชีวิตประจำวันแบบการเขียนผังงานระบบที่เป็นขั้นตอนอยู่แล้วมากมาย
ครับ
อย่างเช่นเราจะเดินไปซื้อตลาดเราก็ต้องเปิดประตูบ้านออกไปก่อนใช่ไหมครับ
ครับ
มันจะมีกระบวนการอยู่ แต่กระบวนการที่ครูจะมาสอนวันนี้ก็คือการเขียนจดหมาย การที่เราเขียนจดหมายเนี่ยเรามีขั้นตอนยังไงบ้างครับรู้ไหมครับ
ก็ต้องรู้ที่อยู่ก่อน
ส่งรู้ที่อยู่ รู้อะไรบ้าง ตอนแรกเราต้องใช้สัญลักษณ์อะไรก่อนครับ
เริ่มต้นครับ
เริ่มต้นนะครับ จะเป็นสตาร์ทแล้วกันนะครับ
ครับผม
ต่อไปเราจะทำอะไรดีครับ
ก็จ่าหน้าซองนะครับ
จ่าหน้าซอง
ครับ
เราต้องเขียนจดหมายต้องจ่าหน้าซองก่อนใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
ต่อไปจ่าหน้าซองนี่ใช้เครื่องหมายอะไรครับ
จ่าหน้าซองสี่เหลี่ยมครับ
เดี๋ยว
เป็นสี่เหลี่ยมเป็นกระบวนการใช่ไหมครับ
เป็นสี่เหลี่ยม ครับ
เราเขียนว่าจ่าหน้าซองครับ ต่อไปเมื่อจ่าหน้าซองเสร็จแล้วเราทำไงต่อดีครับ
ก็ จ่าหน้าซองเสร็จก็
พับจดหมาย
พับจดหมาย
รับจดหมาย
ครับ
รับจดหมาย ครับจดหมายจะใช้เครื่องสัญลักษณ์ ยังไงดีครับ
เป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกันนะครับ
เป็นสี่เหลี่ยมเพราะเป็นกระบวนการใช่ไหมครับ
ครับ
ต่อไปเมื่อพับจดหมายเสร็จแล้ว เราทำขั้นตอนไหนต่อดี
เอาจดหมายใส่ซองฮะ
เอาจดหมายใส่ซองจดหมายใส่ซองนี่
เป็นกระบวนการเหมือนกันครับ
เป็นกระบวนการเหมือนกัน
ครับผม
ต่อไปจะจดหมายใส่ซองแล้วทำไงต่อดีครับ
ถ้าจะส่งเลยก็ต้องติดสแตมป์แล้วครับ
ติดสแตมป์ก่อนนะ
ติดสแตมป์แล้วเวลาติดสแตมป์นี่เราต้อง
ติดสแตมป์
รู้ไหมครับว่าเรามีสแตมป์หรือไม่มีสแตมป์อะไรเงี้ย
ถ้าไม่มีก็ส่งไม่ได้ครับ
ถ้าไม่มีจะส่งไม่ได้นะเราจะใช้เครื่องหมายอะไรดี
ก็ต้องเป็นเงื่อนไข
เงื่อนไขเครื่องหมายใช้เครื่องหมายไงครับเดี๋ยวครูมาต่อกระดานนี้นะ
ครับ
เงื่อนไขใช้เครื่องหมาย เป็นสามเหลี่ยมใช่ไหมครับ
ครับผม
เอ้ยไม่ใช่เป็นสามเหลี่ยมเป็นสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมพลิกด้าน
สี่เหลี่ยมนอนนอนตะแคงนะครับ
ติดสแตมป์ใช่ไหมครับ
สี่เหลี่ยมแบบนี้เลย
แล้วถ้าเกิดว่าถ้า
มีสแตมป์ก็
มีสแตมป์
อืม
แล้วว่าถ้าเกิดไม่มีสแตมป์ใช่ไหม
ครับผม
ครับ
ถ้าเกิดว่ามีสแตมป์เราต้องทำไงครับ
ไปซื้อครับ
ต้องไปซื้อสแตมป์
ไปซื้อสแตมป์นี่เป็นอะไรครับกระบวนการต้องไปเดินไปซื้อใช่ไหม
ครับผมถูกต้อง
แล้วต่อมาทั้งหมดก็จะเป็น จุดเชื่อมต่อในหน้าเดียวกันนะครับ
อ๋อจุดเชื่อมต่อ
เราใช้วงกลมนี่ครับเพื่อเป็นการรู้ว่าเชื่อมต่อนี้แล้วก็เมื่อเราติดสแตมป์ไปแล้วต่อไปเราควรทำไงต่อดีครับ
วงกลม
ก็ติดสแตมป์เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
เอาไปใส่ตู้จดหมายฮะ
เราใส่ตู้จดหมายนะครับ เราใส่ตู้จดหมายนี่เป็นอะไรครับ เป็นกระบวนการ
เป็น
เป็น
หรือเปล่า
กระบวนการ
กระบวนการเหมือนกันครับ
ครับผม แล้วเมื่อเราใส่ตู้จดหมายเสร็จแล้วเราจะทำอะไรต่อหรือว่าส่งเสร็จแล้ว
ก็
ก็
ส่งเสร็จแล้วครับ
จบแล้วครับมีแค่นี้
จบแล้วจบใช้เครื่องหมายแบบไหนครับ
ก็เหมือนสตาร์ทนะครับ
เหมือนสตาร์ทนะครับ
สตาร์ทเลยใช่ไหมครับ
แต่ใส่ stop เข้าไปครับ
เก่งครับผม
เก่งครับครูสอนดี
ทีนี้เราก็มาเขียนโปรแกรมแบบง่ายๆก่อนนะครับการเขียน flowchart แบบง่ายๆก่อน
ครับผม
แล้วมีใครมีข้อสงสัยอะไรหรือเปล่าครับ มีใคร
ไม่มีครับ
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 งั้นครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงนี้นะครับ
ครับ
เรียน